โอ้ยหาที่จอดรถจนฝนตกพี่น้องเอ้ย มันจะเป็นตะลงไปหรือเปล่าเนี่ย สองรอบแล้วยังไม่ได้ที่จอดเลยจ้า ฝนก็ตกวางพ่อให้คนไปก่อน งานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ โอ้ยถ้าไม่ได้ลงก็ถ่ายขอแค่เก็บบรรยากาศให้พี่น้อง ชมกันเนาะ ดูท่าทางแล้วมันจะแบบไม่มีที่จอดรถเลย
บีบทำไมวะ
ตรงนี้มันไปไหนวะเนี่ยตรงนี้ อ๋อตรงที่เราไปเมืองกาญนี่หว่าเนี่ยประตูนี้แล้วก็เราก็มาเลี้ยวนี้ใช่ ขอให้มีที่จอดสักที่หนึ่งเถอะ ฝั่งนู้นเขาก็ไม่ให้เราจอดเนาะ เป็นชั่วโมงแล้วหาที่จอดไหม
ตีคลิกขวานะ
มันจะเลี้ยวแล้วนี่
ไปถึงแยกแล้วก็เลี้ยวอีก
เลี้ยวขวาไหม
เลี้ยวขวาขวาอย่างเดียวพอ ร้านไฟตรงนี้คนหุ้มเยอะจังวะนี่ คนเล่นไฟ หาหมองจอดได้แล้วพี่น้อง เข้ามาในงานล่ะ ก็จะหาได้2 ชั่วโมง มาเที่ยวงานแบบ ฝนตกเยอะๆแยะๆ โอ้โหคนยังกระนอน มาตั้งแต่3 โมงจน5 โมงยังสิจอดรถได้โอ้
ไปจ้า เฟสน้ำส้มปั่นน้ำส้มคั้นสดแท้100%อร่อยชื่นใจ
มาหาเสื้อใส่ก่อน
แก้วละ 20 บาท
อ๋อมี อุ้ยนะเรานะลองไปซื้ออะ
เจ็ดดอกนะ
อื
ไหนเราเห็นแล้ว
ม อืม เออนี่ตัวนี้สวยนะอยากได้อยู่แบบนี้
นี่ต้องเอานี้เนี่ยเห็นปะ
เออมีเกล็ดเพชร เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาแบบไหน แบบนี้เป็นยี่ห้อไหม
นี่ปัดแก้ม
เออก็ที่ปัดนะที่อยากได้คือที่ปัดนี่สีเป็นแบบนี้สีมุด ของกินเยอะแยะมากมาย ซื้อว่าถูกพี่น้องเอ้ย คือคนกำลังแห่หลั่งไหลเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นงานองค์พระปฐมเจดีย์เด้อพี่น้องเด้อบอกอีกเทื่อหนึ่งเพื่อพี่น้องผู้เขามาเบิ่งใหม่เนาะ เขามาเบิ่งใหม่ เยอะแยะมากมายพี่น้องซื้อก็ไม่ถูก ทั้งฝนทั้งลมทั้ง สารพัด เราตรงนู้นไม่ต้องไปเนาะ เราต้องไปทางชิ้น
ถ้าไม่กลางร่มมันจะเจอเหตุการณ์
โอ้ ยพี่น้องเอ้ย นี่แหละประมาณอย่างเงี้ย แบบ เออ
ธรรมดา20
เออ
ทะเล
ธรรมดาน่าจะเป็นแบบนี้เนาะแบบนี้ใช่ไหมคะธรรมดา
อันนี้กุ้งสด40นี่หอยทอดทะเลรวมมิตร
เอาธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ เออเอาแบบนี้เอาแบบนี้ฝนเอาด้วยไหม เอออ่ะจับไปเลยจับวางเลย เขาจะได้ใส่กล่องให้ อย่างละอันใช่ไหมโอเค
ใส่ถั่วไหม
ไม่ต้องใส่ค่ะไม่ต้องใส่
เอาไปกุ้ยช่ายไหม
อ่ะกุ้ยช่ายเอาค่ะ ธรรมดาเนี่ย20พี่น้อง ข้าวหอยทอด40 บาท ก็มีร้านถูกร้านแพงเนาะ
10 บาท
หอยทอดรวมทะเลมิตร40 บาท ค่ะ โอเค ค่ะไปได้2 กล่องแล้วไป
การสื่อสารแต่พี่เจอเจ้าสมุทรละ
โอ้ยทุเรียน หมอนทองขีดละ โอ้ยยังมีทุเรียนให้กินอยู่ ค่ะ ขายกล่องละ40 บาท3 กล่อง100ข้าวเหนียวทุเรียน ค่ะโอ้บางแนพี่น้อง
หวานมันรับประกันเนื้อจ้าทานเนื้อไหนบอกได้นะจ้า
ทุเรียน
เข้ามาดูเข้ามาชิมกันได้จ้า
อืม อืม
เชิญเลยครับเชิญครับ
ซูชิชิ้น
ลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมาเชิญแวะอุดหนุนขนมจีบต้มปั้นสดตีน้อยของเรากันนะครับที่สุดของขนมจีบ
ซูชิปลาร้า พี่น้อง ชิ้นละ 10 บาท ขายดิบขายดีพี่น้องเอ้ยคุณ
ที่สุดของความอร่อยอร่อยปั้นกันสดๆปรุงกันใหม่ๆร้อนๆหอมๆหอมอร่อยไม่เหมือนใครเพียงชุดละ40
ต่อแถวซื้อ
บาทพิเศษเลยนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านครับลูกค้าซื้อ3ชุดเพียง100 บาท3ชุด100 บาทเท่านั้นเชิญแวะกันได้เลยนะครับเชิญแวะอุดหนุนขนมจีบต้มปั้นสดตีน้อย ครับรับรองได้ ที่สุดของขนมจีบที่สุดของความอร่อยอร่อยปั้นกันสดๆต้มกันใหม่ๆร้อนๆหอมๆหอมอร่อยไม่เหมือนใคร
เซเว่นก็ยังมาสั่งเก็บ ขีดละ 40
เพียงชุดละ40 บาทพิเศษเลยนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านครับ
ปลาทู ยำขนมจีน
ลูกค้าซื้อ 3ชุดเพียง100 บาท3ชุด100 บาทเท่านั้นเชิญแวะกันได้เลยนะครับเชิญแวะอุดหนุนขนมจีบต้มปั้นสดตีน้อยของเรากันนะครับรับรองได้ว่าลูกค้าจะติดใจ
ชุดละกล่องละ50 บาท
ขนมจีบต้มปั้นสด
อันนี้ของแท้พี่น้อง
มาบริการขายกันราคาถุงละ20
ขนม
บาทเท่านั้น
คู่กับนครปฐม
เราขายเท่าราคาส่งในตลาดนะคะ
ขนมปังพวง
บางท่านสงสัยว่าเอ๊ะทำไมกะปิระยองขายถูกจัง
อันนั้นก็จะเป็นประเภท
เพราะเราทำเองค่ะ เราผลิตโดยเครื่องจักรที่ทันสมัย
ไอ้ยังเกาะข้าวห้องขนมกวนนะพี่น้องขนมกวน
สะอาดถูกหลักอนามัย เราขายในราคาส่งตามท้องตลาดเลยนะคะ ราคาถุงละ20 บาท 20 บาทเท่านั้นค่ะของดีราคาถูกมีอยู่จริงถุงละ20 บาทเท่านั้นค่ะเป็นกะปิทำจาก
นะ เสือกไหมพรม มีลาลา พี่น้องเลย สวยมากเลยเนี่ย กางเกงพวกผ้าฝ้าย ผ้ามัดย้อม อืม อืม โอ้ยสีนี้สวยจัง คนเอาพี่น้องคนเยอะมากเลย เป็นที่สนใจของบรรดาคุณครูเนาะ เสื้อไทยๆเนี่ยขายดีพี่น้อง อันนี้เหมือนเสื้อเราเลยที่บ้าน อืม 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 โอ้ยสวยจังเลยเนี่ย
เนี่ยตัวนี้ไหม
โอ้ยรถรอ ไปจังหวัดน่ะเหรอ
เออ
ไปโอ้ยเอาที่แบบว่ามันเจิดจ้าล่ากว่านั้นน่ะลูก
140 มีแล้วไงสีชมพูก็มีแล้วสีฟ้ามีแล้ว
นี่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 สีอย่างเงี้ย
สีอย่างนี้มีเยอะแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยแม่140
แขนน่ะแขน
แต่ไข่ไม่ชอบ
แขนไม่ใช่อ่ะ
แต่หนูชอบอันเนี้ย
แล้วแต่ใจชอบก็เอานี่มันโชว์ตัวนี้
ไม่เป็นไรมันมีข้างใน
ไม่ใช่มันโชว์หมายถึงว่าเอ้ยสีเหลืองนี่ก็สวยลูกนี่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 อย่างเงี้ย
แล้วถ้าอย่างเงี้ยได้
อย่างเงี้ย ไม่เอาคอบัวมันนี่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 ตัวนี้ นี่เลิศมากเลยเนี่ยนี่แหละตัวเนี้ยออกมาเนี่ยออกมานี่เด่นมากเลยตัวเนี้ย
โอ้ยไม่เอาอ่ะ
เอาตัวนี้แหละ ว่าไงพี่น้อง มีตำรวจ สุนัขตำรวจด้วยนะ <laughs> ยืนคุมงานอยู่
ร้อยเดียวเลยจ้ะร้อยเดียวใส่นอนใส่อยู่บ้านสบายสบาย
ใครจะเป็นโจรเนี่ย แล้วทราบไม่ได้กินดอกมีตำรวจสุนัขตำรวจ ตรวจตราอยู่ทุกมุม
ใส่อยู่บ้านสบายสบาย
เลี้ยงนั่งนะ
โซนโล่งแจ้ง เราจะไปได้ไหมกล้องเราจะโดนฝนไหม โอ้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  โอ้ยไก่ย่าง โซนอาหารแล้วพี่น้องวันนี้กะละแมเขาย้อย ไก่ย่างแม่สาลี
ดีจัดหนักจัดเต็มให้ลูกค้าชาวนครปฐม
ลอตเตอรี่
รวมจุใจอร่อยฟรี
เปียก
AIS Point
ซื้อข้าวเกรียบดีกว่า ถุงเท่าไหร่คะเนี่ย นี่ข้าวเกรียบปลา นี้แหละ เอาอันไหนอีกอันหนึ่งเอาฟูๆเนาะ3 ถุง 100นะเออ ซื้อข้าวเกรียบพี่น้อง จ้า แวะมาทั้งเทือกับซื้อ ข้าวเกรียบเนาะนครปฐมไป น้องหุ่มกันซื้อโฮม80 บาท คุณนะ
ได้พี่กายให้ดูเลย
ฝนตกพี่น้องคมขายดี ล่มขายดีล่มขายดี โอ้ยไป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  ไปไป
ซื้อให้กระต่ายครับ
เจออีกแล้วพี่น้อง ร้าน ตัวละ100เดียว เยอะแยะมากมายเลย100เดียว100เดียวทุกตัวเลย เหมือนมือเฮ้ยตัวนี้สวยจัง
อันนี้มันใส่ไม่ได้มันแฟชั่นเกิน
นี่ลายอย่างเงี้ยฝนใส่นะมันถึง
ใส่ไม่ได้มันใส่มามันใส่ไม่ได้
จะขาว อ๋อนี่มีแล้วนี่ลายนี้จำได้
เออ แต่แขนยาว
สีม่วงพระเทพมียัง สีเหลืองนี่ชอบกระเด็น คุณยิ่งตัวนี้น้อยใส่แต่หักเนาะ10 บาทพี่น้อง เข้าไปชมข้างในกัน โอ้ ร้านใหญ่ที่สุดในละแวกนี่พี่น้องเอ้ย เมดใหญ่แหละของ20 บาท อ๋อเป็นพลาสติก ถ้ามาหากรเนี่ยเขาซื้อกรอบรูปทีเนี้ยกรอบรูป อลังการมากเลย20 บาท พอดีเลยได้หลบฝน ไปหาหมวกดีกว่า ซื้อหมวกดีบ่ สบอสบอ สบอสบอ ไม่รู้จะซื้ออะไรซื้อไม่ถูกเลย อลังการมาก พี่น้องเครื่องครัว เครื่องใช้ เยอะแยะมากมาย น้ำมันลงมากสิท่วมร้านเพิ่นล่ะ น้ำมันลง
แม่เดินออกไป เดินออกไป
ไม่มีอะไรเอาใช่ไหม
ไม่มันน้ำ
เยอะแยะมากมายซื้อไม่ถูกเลย20 บาททุกอย่างโซนนี่
นี่ดูไอ้นี่ แจน้ำห้อง
ไหนอะ ต้องซื้อของดีๆหน่อย อ๋อที่ล็อกรถนี่หว่าเนี่ย แบบนี้ก็มี ราคาเท่าไหร่อ่ะ อันนี้ที่ปัดน้ำฝน80 บาทเองนี่120โอ้โซโล ใช่ป่ะ940ราคา 1,200โอ้เราก็คิดว่า120 บาท นั่นที่ปั่นน้ำฝน นี่ อันนี้แค่139 บาทเองนี่น่าจะซื้อนะ พ่อดูดิ อันนี้ที่จ้ำสายไฟ
ไม่เอาผมไม่ดีไปซื้อ
นี่ไงของตัวดีก็คือนี่ 300นี่ตัวนี้ ที่ปัดน้ำฝน80 บาทเอง นี่ ไม่เอาเหรอ ไม่มีอีกแล้ว ตัวใหญ่ตัวนี้นั่นคือตัวเล็ก
เอาไปซื้อแต่เมื่อไหร่นะ ไม่เห็น
น่าสนใจอยู่นะ399เออ
นี่อยู่นี่อยู่นี่ดู
นั่นน่ะตัวนั้นน่ะอย่างดีเท่าไหร่อ่ะตัวนั้นน่ะอันนั้น599นี่ไงตัวนี้1,200ที่พ่อใช้อยู่นี่ แสดงว่ากุญแจต้องอยู่แถวนี้
นู่นอยู่นู่นอยู่ตรง
แกไม่ดีหรือทำไมเลย
ฮะ
กุญแจอยู่นี่
มันก็ดีนั่นแหละดีประมาณนึงอยู่ ไหนลูก เออนี่ก็แบบที่บ้านใช้อันเท่าไหร่อ่ะ
50
ไหน มีลูกเล็กไหมลูก
เยอะลูกเล็กก็มี
เออนี่
เล็กจิ๋วจิ๋วเนี่ยจิ๋วจิ๋วนี่ล็อก
เออจิ๋วนี่ก็โอเคนะไม่ว่าจิ๋วไปจิ๋วแบบนี้ใช้ดี
มันจะคล้องหมดหรือเปล่า
แต่อันนี้นี่ใช้แล้วแบบว่า
สนิมขึ้นหนูเคยมีที่ห้องสมุด
ไม่ ใช่สนิมขึ้นหรอก ห่วงมันยาวแม่อย่า
ที่ห้องสมุดไง
เออเนี่ยตัวสั้นไปดูตัวสั้น หยิบตัวสั้นมาดูดิ ตัวสั้นเท่าไหร่150 บาทหรือห้าเท่าไหร่นะ
50
นี่ตัวนี้ตัวสั้นใหญ่ดิ เออ
70
เอาไปเลย
เพื่อจ่าย
ใหญ่แล้วใช่ไหมมันมีใหญ่กว่านี้อีกไหม
มันมีหนึ่งสองสาม
อันนี้ใหญ่คือ ตัวนี้ดีกว่านี่ตัวนี้ใหญ่
ไม่ใช่ 50แล้วนะไม่ใช่70แล้วนะ
ตัวนี้คือตัวสั้น70 บาทตัวนี้ ตัวนี้ก็พอเนาะ นี่ดีกว่า